สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ คลิปก่อนเอทำไปเรื่องโปรเจกต์สามของ LingOrm ใช่ป่ะ ก็แนะนำนะคะ คนเขียนนวนิยายเรื่องนี้ก็คือคุณเรียรี่บี แล้วก็รีวิวจากผู้อ่านจริงนะคะ จากเพจ Facebook ใครดูแล้วบ้างนะคะ เป็นเรื่องย่อแล้วพร้อมกับคำวิจารณ์สุดแซ่บ ก็ทำให้เราพอจะรู้แนว รู้เวว่า เออ เรื่องวาดฝันวันวิวาห์มันจะออกไปในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ feedback จาก inter fan กันบ้าง inter fan จริงๆค่ะนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดเห็นกันยังไงกับที่ช่องสามเลือกวาดฝันวันวิวาห์มาทำเป็นโปรเจกต์สามให้กับ LingOrm โอเคป่ะนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ พอทันทีที่มีการประกาศนะคะ เรา inter fan ก็กรี๊ดกราดวีดวายไม่แพ้ชาวไทยค่ะ บอกว่าโปรเจกต์สามของ LingOrm confirm แล้วนะคะ เป็นการดัดแปลงนวนิยายนะคะ เรื่องวาดฝันวันวิวาห์ โอ้ my god เออ ก็คือตื่นเต้นนั่นแหละ ตื่นเต้นนั่นแหละ กระชอนค่ะ นะ เออ เดี๋ยวมาดูซิ เดี๋ยวมาดูซิ เขาว่ายังไงกันบ้าง ค่อยๆไล่ไปนะ แปลสดเลย โอ้โห หลากหลายคอมเมนต์คุณ เขาบอก เอ้า คอมเมนต์แรก เอ้า เอาอะไร ไม่ใช่ออมหลิงเหรอ อืม มันก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มนะ ก็ยังคงแบบว่า ออมหลิง อะไรอย่างเงี้ย ลองดู อะไรอย่างเงี้ยนะ แสดงว่าผู้บอบอกเก็บไว้ก่อน ออมหลิงเมื่อไหร่อ่ะ นั่นคืออวสาน LingOrm ไง เกิดออมหลิงนะ ทำติดตลาดขึ้นมาจะไม่มี LingOrm อีกต่อไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมาออมหลิงหลิงออม เดี๋ยวกลับมา LingOrm อีก มันจะดูงงงวยไง ตกลงคู่นี้ยังไงกันแน่นะ คุณดิวก็เลยถ้า LingOrm ยังขายได้ ต้องขายให้สุดให้เอเข้าใจนะ ถ้า LingOrm ยังขายได้คงต้องขายไปจนสุดอะนะ จะยังไม่มีวันเปลี่ยนเป็นออมหลิงแน่นอนนะ อันนี้เอเดานะ ถ้า LingOrm ยังขายได้คงจะ LingOrm ไปก่อน ออมหลิงจะต้องเก็บเป็นไม้เด็ด <laughs> ถ้าแบบหมดมุกจะขายแล้วจริงๆ แล้วบทที่ได้คือมันต้องออมหลิงอะไรอย่างเงี้ย นวนิยายที่ได้มามันต้องออมหลิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีเปอร์เซ็นต์นะคะ กับนะเจ้าของโพสต์ก็เลยบอกว่า ออมหลิงนะรอก่อน รอก่อน แต่ว่าตอนนี้เรามา happy กับโปรเจกต์สามที่จะเกิดขึ้นกันก่อนดีกว่านะ ออมหลิงคนนั้นก็เลยบอกว่า ใช่ถูกต้อง ถูกต้องเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยค่ะ หลายๆคนก็ไปค้น เฮ้ย เรื่องอะไร เรื่องอะไร วาดฝันวันวิวาห์เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย dreaming of a wedding day นะคะ dreaming ที่แปลว่าฝัน dreaming of a wedding day เออ นะ ไหนมาดูกันหน่อย เอ่อ เนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าเป็น Girl Love Party Room อ๋อ เอามาจาก อันนี้เขาเอามาจาก Read a Write เนอะ กับเรื่องนี้นะ ของคุณ Really B คุณ Really B เขาก็แปลเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย บอกว่า เด็กๆ เป็นเด็กที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ยังไม่สามารถหนีออกจากปัญหาเกี่ยวกับแม่ของพวกเขาได้ ยัง ยังหนีปัญหาไม่พ้น คือมาจากครอบครัวร่ำรวยนะ แต่มันก็ยังหนีไม่พ้นกับปัญหาแม่ เมีย แล้วก็สะใภ้เหรอ daughter in law ก็สะใภ้อะเนาะ <laughs> มึนนะ บางที บางทีก็ลำดับยศไม่ถูกนะ นับญาติไม่ถูกอะ ถ้ามันเป็น girl love อะ เอ เอ ในส่วนตัวเอนะ ยังลำดับญาติไม่ถูกว่าต้องเรียกอะไร ศักดิ์เป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้า ถ้าเรียกผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ อืม คนเขาเห็นอันนี้ก็คือไหน Dreaming of a Wedding Day เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอเธอ นะ หลายคน อินเตอร์แฟนกำลังศึกษาอยู่ค่ะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ชาวไทยเรารู้ไปแล้วเนอะ ทำไปให้แล้วพร้อมกับรีวิวคนที่อ่านเราด้วยนะ ก็จะประมาณนั้น ใครยังไม่รู้ไปดูคลิปเมื่อเช้าของเอได้ โอเค นะคะ เขาบอก อืม อีกคนก็มาบอก ไม่มีภาคภาษาอังกฤษบ้างหรอ คืออยากรู้เหมือนกันว่า มันเกี่ยวกับอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย แฟนเกาหลี แฟนเกาหลีนะคะ เขาก็คุยกัน เขาบอกว่า ฉันน่ะ ไหน อืม ฉันน่ะชอบอ่านแฟนฟิกหลิงออมบนเว็บเพจ โดยใช้ Chrome Translate ฟังก์ชันนี้เธอ เธออาจจะอ่านนวนิยายเรื่องนี้ในวิธีเดียวกับฉันก็ได้ ก็คือแนะนำว่า คือเขาที่บอกไม่มีภาษาอังกฤษ คือนิยายเรื่องนี้ไม่มีภาษาอังกฤษหรอ นะ คนนี้เขาเลยมาแนะนำว่าเขาใช้นั่นแหละ Chrome Translate เธอจะใช้วิธีนี้ก็ได้ อืม เอ่อ คุณบี คุณเรลลี่บีนี่ ถ้าตอนนี้นวนิยายมีใครเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษได้นี่คือยอดขายพุ่งทะลุแน่ ยอดวิวยอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าสามารถใช้แอปใช้อะไรได้ไหมอ่ะ คนต่างชาติสนใจมาก เขาก็เหมือนคนไทยค่ะ อยากจะรู้เรื่องราวก่อนว่าเป็นยังไงอยากอ่านนิยายเรื่องนี้นะ แล้วก็คิดได้เลยคือ คนเดี๋ยวนี้ใจร้อน พอประกาศออกมาปุ๊บ เดี๋ยวเขาไปหาอ่านนิยายเอง แล้วเขาก็พอจะรู้ไงพี่หลิงรับบทใคร น้องออมรับบทใคร อะไรอย่างเงี้ย เขานึกหน้าพี่หลิงน้องออมไปเลย คือเขาอยากจะเสพเลยว่าเรื่องนี้เป็นยังไง ถ้าช่วงนี้นะ เอ่อ เรื่องนวนิยายเรื่องนี้สามารถแปลเป็นอังกฤษได้ คือขายดี บอกเลย อินเตอร์แฟนอยากหาอ่าน แต่บอกไม่มีอังกฤษอะเธอ นะ ถึงแม้ว่าจะใช้ Chrome Translate อะไรก็ว่าไป แล้วตอนนี้ก็ได้ยินว่าหมดตะกร้าไปแล้วด้วย นะ เออ แต่ว่าจะว่าไปมันก็ยังไม่สายไปนะ กว่าหลิงออมจะถ่ายทำเสร็จกว่าจะได้ on air อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ยังมีหลายเดือนอยู่ก็สั่งผลิตขึ้นมาได้เลยนะคะ เอว่านะ เออ แล้วให้ดีนะ ถ้าอยากให้มันเปรี้ยงปร้างอะไรมากกว่านี้ก็นั่นแหละ เวอร์ชันภาษาอังกฤษต้องมาแล้วครับ เออ นะ หลายคนนะคะ ยินดีดีใจบอก โอ้ my god ในที่สุดฉันก็ทนรอโปรเจกต์สามไม่ได้แล้ว คือประกาศปุ๊บก็อยากจะดูปั๊บเลยเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะทุกคน ให้เวลาเขาถ่ายทำก่อนนะ คือประกาศปุ๊บวันนี้คืออยากจะดูเลยอะ ดูเลย on air เลยได้ไหม เออ เขาบอกโอ้โห เรื่องนี้ แบบคล้ายๆว่าเปลี่ยนบทบาทเป็นแต่งงานกันแล้วด้วย คืออยากดู แหมจะเจอโรแมนติกดราม่าเข้าไปแล้วจะหนาวนะพวกนี้นะ อืม เขาบอก โอ้ my god อยากดูแล้ว อยากจะดูเคมีใหม่ๆ บทบาทใหม่ๆของหลิงออมแล้ว เออ คือแบบ คล้ายๆว่ามาโปรยอย่างเงี้ยมันแทบรอไม่ไหวนะคะ อันนี้บอก โอ้ my god โดไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว นี่มัน adapt มาจากนวนิยายใช่บ่ inter fan จริงเหรอเอ เขาพูดว่าใช่บ่ใช่บ่นะคะ บอกเออ ดัดแปลงมาจากนวนิยายใช่บ่นะ มีใครบ้างช่วยมาแชร์ลิงก์ด้วยว่าฉันจะอ่านนวนิยายนี้ในภาคภาษาอังกฤษได้ยังไงขอบคุณจ้ะ ใครถ้าติดต่อคุณเรลลี่บีได้นะคะ รีบเลยค่ะ เวอร์ชันภาษาอังกฤษต้องมาแล้วป่ะ รับรองขายดีขายขายดิบขายดีนะ ไม่ใช่แค่ตลาดไทยนะ เนี่ย inter fan ของหลิงออมเขาต้องการแล้ว เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นหนทางนะคุณ ใครทำที่ ใครทำ เอ่อ เขียนนวนิยาย เขียนนิยาย จี แอล อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ให้ดีทำภาคภาษาอังกฤษไปด้วยเลย เพื่อนะคะ โชคมาถึงหน้าประตูบ้าน บางช่อง บางสังกัดซื้อของเราไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษต้องมาเลยค่ะ เขาจะมาอ่านกันเลยอ่ะ พวก inter fan พวกเนี้ยเนาะ เออ รายได้ไปกอบเป็นกำเงินกองอยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะนะ ภาษาอังกฤษต้องเข้าแล้วป่ะ นี่ก็เป็นอีกคนนึงเรียกร้องมาอีกแล้ว อันนี้เออ คิดเหมือนเอเลย ชาวตะวันตก แฟนตะวันตกบอกว่า น้องออมจะต้องร้องไห้ทุก อี พี อีกแล้ว ใช่ไหม ไม่เอาแล้วนะ หวังว่าไม่นะ คุณวางใจได้เลยค่ะ Queen of Tears มาอีกแน่ๆ คือแบบอีกแล้วครับท่าน เออ เนี่ย ก็เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อคลิปตอนเช้าว่าเออ่านนะคะ เพจที่เขารีวิวนิยายเรื่องเนี้ย น้องนีนบทที่รับโดยน้องออม ร้องไห้ฉ่ำจ้า เอเลยรีบบอกเลย โปรเจกต์สี่ขอ rom-com แล้วนะ เออ จริงๆ น้องออมเป็นคนตลกนะ พี่หลิงก็เป็นคนตลก ตลกคนละแบบด้วย คู่เนี้ย แล้วมันก็กลมกล่อมเลย จริงๆ บทตลกต้องเข้าแล้วป่ะ นี่ก็นะ เออ แต่ไม่ได้ว่านวนิยายเรื่องนี้นะ มันดีอยู่แล้วล่ะนะคะ แล้วก็เป็นแนวที่ตลาดน่าจะชอบ ลงทุนไม่ต้องสูง เพราะฉะนั้นขอให้งบลงทุนน่ะมาลงที่เสื้อผ้าหน้าผมหลิงออมนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บท บทต้องแซ่บ ถ้ามันจะต้องต่อปากต่อคำอะไรอย่างเงี้ย บทต้องแซ่บนะคะ ให้ไปลงทุนตรงนั้นละกัน มันก็ยังดีที่ว่า เออ นะ มันไม่ต้องไปลงทุนฉากหรูหราอลังการอะไรอะไรอย่างเงี้ย มาลงทุนกับตัวนักแสดงได้ เพราะว่า เท่าที่ดูนักแสดงหลักก็สามคนแหละ นอกนั้นก็แบบว่า เออ ดาราใหม่หรือดาราอะไรที่เป็นกวนที่จะคอยช่วยเหลือนางเอกนางเอกให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์แม่แม่ยายไปได้ อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนขอให้มาลงที่หลิงออมแล้วกัน เสื้อผ้าหน้าผมต้องเกิดเด้อ ถ้าดีกว่าหมอฟ้าลดากับน้องเอิญได้จะดีมากๆ ไม่ใช่ว่าอันนั้นไม่ดีนะ มันดีอยู่แล้วไง แต่ถ้าแบบยิ่งดีขึ้นไปอีกก็เป็นการการันตีไปได้อีกเปราะหนึ่งนะ หลายคนพอรู้ข่าวคือเชียร์ค่ะ เชียร์เลย เชียร์เลย เออ นะคะ ไหน เขาบอกว่า <laughs> อันนี้ อันนี้เขาคิดเรื่องเอง เขาบอก อ๋อ หลังจากเดทกัน แล้วก็ถูกให้แยกจากกันโดยพ่อแม่ ในที่สุดนะ แล้วก็มีงานแต่งงานเล็กๆ สองงาน ตอนนี้กลายเป็นชีวิตหลังแต่งงานแล้วสินะ ก็คือเอาเรื่องใจซ่อนรักบวกเพียงเธอนะคะ มามะกัน แล้วก็เนี่ยมาเป็นเรื่องสามนี้ใช่ไหม ก็คือเป็นชีวิตหลังแต่งงาน หลังจากที่โดนกีดกันจากพ่อแม่นะคะ แล้วก็มีจัดงานเล็ก จัดงานแต่งงานเล็กสองครั้ง <laughs> นะคะ แฟนๆก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวนะ เออ เอ่อ อีกคนนึงเข้ามานะคะ อีกคอมเมนต์นึงบอก จริงเหรอ Official ยัง ประกาศเป็นทางการยัง นะคะ เขาบอกว่า พวกเขาน่าจะหมายถึงหลิงออม หลิงออมจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทีม production ทั้งหมดเลยนะ ถ้ามาเป็นโปรเจกต์สามจริงๆ จำเป็นต้องเปลี่ยนทีม production ทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนทุกคนเลย ตั้งแต่คนเขียนบทนะคะ ผู้กำกับนะคะ แล้วก็เขาบอกโดยเฉพาะทีม ทีม edit อะ ทีมแก้ไขแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะ คนนี้เขาอยากให้เปลี่ยนนะ คนเขียนบท costume ลองพิจารณาชุดที่มันแบบ ดูปกติปกติหน่อยอะ <laughs> ดู ดู ดูใช้คำนะ เอา เอา costume แบบว่าชุดที่มันดูปกติปกติหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็ผู้กำกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมตัดต่อ อ๋อ edit edit ทีม edit ก็คือทีมตัดต่อ อืม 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 นะ คนนี้บอกว่า โอ้โห ดีใจจังเลย เดี๋ยวฉันจะไปยืนเชียร์หน้าสถานีเลยเนี่ย <laughs> ก็คือถูกใจนะคะ แฟนคลับคนรักหลิงออมยิ่งนักนะ อันนี้อีกคนเข้ามาค่ะ บอกขอบคุณพระเจ้ามากจ้า แต่ไม่เอาพี่นายนะคะ หรือว่าทีมที่เคยร่วมงานกันจากสองเรื่องที่ผ่านมาได้เปล่านะ หลิงออมต้องการผู้กำกับคนอื่นดูบ้างนะ สำหรับฉากที่แบบว่า เดี๋ยวนะ สำหรับฉากโรแมนติกอะ เขาบอกขอบคุณพระเจ้าแต่อย่าโกรธฉันเลยนะ อย่างน้อยหลิงออมน่ะต้องการผู้กำกับคนอื่นๆบ้าง ในเรื่องของฉากที่ต้องแบบว่าเข้าพระเข้านาง เออ ถ้าพูดอย่างเงี้ย ชาว ชาววัยเราเข้าใจเนอะ เข้าพระเข้านางไม่ค่อยมีใครพูดแล้วเนอะ เออ ฉากแบบว่าเข้าพระเข้านางอะนะ เพื่อเป็นการแบบว่าช่วย support LingOrm ด้วย รวมถึงทีมตัดต่อแล้วก็สไตลิสต์ก็ด้วยนะคะ ก็คือเขาอยากเห็นอะไรใหม่ๆน่ะ นะ เขาก็เลย เออ นะ อืม บอกโอ้โห LingOrm อ่ะเป็นคู่ที่สุดยอดพรีเมียมขนาดนี้ แต่ซีรีส์ในปัจจุบันของ LingOrm เป็นจุดจุดจุด <chuckles> แสดงว่าคนนี้เขาพอจะรู้เนื้อเรื่องย่อแล้วเหรอ LingOrm เป็นคู่ที่ยอดเยี่ยมเลยนะ จับคู่กันอย่างเงี้ยเคมีโคตรถึง แต่แต่ละเรื่องแต่ละซีรีส์ที่เลือกให้ LingOrm คือนะเขาบอกแต่ดราม่าปัจจุบัน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ละเรื่อง แต่ดราม่าล่าสุดเนี้ยนะ ที่เลือกให้คือนะ ก็ได้แต่หวังว่าทีม production จะทำให้ดีขึ้น อย่าให้เสียยี่ห้อ LingOrm โอ้ อย่าให้เสียยี่ห้อ LingOrm โอ้ my god <chuckles> เออ นะ กดดันเหมือนกันเนาะ กดดันเหมือนกันเนาะ เป็นไหม พอฟังอย่างนี้แล้วนะ อันนี้คือ feedback จาก inter fan นะ ก็ไม่มีใครอยากให้เสีย เสีย เสียชื่อแบรนด์ LingOrm หรอกนะ เขาก็ทำดีในแบบของเขา แล้วก็ที่คุณว่าไม่ดีอ่ะ หลายๆคนเขาก็ว่าดี ก็คือลางเนื้อชอบลางยา พูดอย่างนี้ดีกว่า นะ ก็มันก็เป็นแค่คอมเมนต์ คำวิจารณ์ ไม่ใช่ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็วิจารณ์ได้ แต่เราจะไปเหมารวมไม่ได้ว่าสิ่งที่เราว่าไม่ดีแล้วคนอื่นก็จะว่าไม่ดีเหมือนเรา เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าชอบทีมพี่นาย พี่นายทำดี อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ แต่บางคนก็ไม่ชอบนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขา เราก็ว่ากันไม่ได้นะ จะมาอุดปากให้แต่ละคนไม่พูด อะไรอย่างเงี้ย ให้แต่อวยก็ไม่ได้ เขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่ในขณะที่เขาไม่ชอบก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไม่ชอบเหมือนเขาเนาะ เออ เราจะไม่บังคับซึ่งกันและกัน ก็คือนะคะ มันเป็นอิสระความคิดคิดได้ ชอบไม่ชอบมันแล้วแต่คนนะจ๊ะ อืม บอกอย่าให้เสียของ อย่าให้เสียยี่ห้อหลิง LingOrm อืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คือบางครั้งเราก็ต้องฟังแฟนๆน่ะเนาะ แต่ถ้าอะไรที่เราคิดว่า เออ ไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเราก็ข้ามไปเลย แต่ถ้าอะไรที่แบบ เออ เออ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาปรับ ปรับปรุงได้ ฟังแล้วก็มาปรับปรุงได้ บอก โอ้โฮ ฉายวีคนี้เลยได้ไหมอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย เนี่ย พอประกาศไปก็จะมาเร่งนะคะ เออ อะ คุณมัน มันจะเป็นนี่มา เขาคิดจริงๆ หรือว่ามันเป็นขบวนการอะไรอีกแล้วอะ เนี่ย มาบอกอีกแล้ว ขอร้องเลยนะช่องสาม เปลี่ยนตัวผู้กำกับ หาคนมาเขียนบทดีๆ นะ ให้มันดีกว่าทีมที่ผ่านมา หาทีมดีๆอ่ะ เออ หาทีมที่ดียิ่งขึ้น หลิงออมสมควรได้รับ ได้อยู่กับทีมที่ดีที่สุดอ่ะ อืม เพราะว่าทั้งคู่ทั้งหลิงน้องออมอ่ะ ทั้งพี่หลิงน้องออมอ่ะ เป็นดารานักแสดงที่ยิ่งใหญ่ โอ้ อย่าอย่างนั้นเลยเนาะ ถ้าจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นที่หมั่นได้ เออ ที่หมั่นได้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะต้องเปลี่ยนไม่ใช่ ไม่ใช้ทีมเดิมอ่ะ นั่นก็อยากให้เป็นไปเพื่อเพราะว่าอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆในมุมมองใหม่ๆ เพราะว่า เอ่อ แต่ละมุมมองของผู้กำกับเขาถ่ายทอดมา เขาก็ เขาก็จะมีเวของเขาอยู่ของแต่ละผู้กำกับ คราวนี้พี่นายหลิงออมเนี่ยเรารู้มือกันละ สองเรื่องละนะคะ เขาก็เลยอยากเห็นหลิงออมใน เอ่อ ในสายตาใน ใน ในวิชั่นของผู้กำกับคนใหม่บ้าง ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนได้อะไร คืออยากเห็นเคมีใหม่ๆนะ พูดง่ายๆนะคะ อ่ะ อีกแล้วบอกว่าตราบใดที่หลิงออมมีบทดีๆ แล้วก็ได้ผู้กำกับแบบที่แตกต่างออกไปอ่ะ มันก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่ดีเรื่องนึงนะ หลายคน ดีเอ เห็นคนไทยบอกว่าเอาของพี่แอนทองประสมก็ได้เนอะ คุณแอนทองประสมทำแนวนี้เคยทำแล้วค่ะ แล้วก็สร้างคู่รักคู่ใหม่ขึ้นมาไง ณ ตอนนั้นน่ะ หมากกับคิมอ่ะ เอ่อ อะไรนะ ปัญญาชนก้นครัว หนังเก่าเอามาทำใหม่ใช่ป่ะ เขาพบรักกันเรื่องนี้ป่ะ เป็นเรื่องแรกป่ะ เอ๊ะ คุณคุณนะใช่ไหม ถ้าจำผิดขออภัยนะ แต่ก็แบบ หมากคิมมาพบรักกันในกองของพี่แอนใช่ไหม แล้วจำได้ว่าปัญญาชนก้นครัวก็เป็น เอ่อ หนังดัง ละครดังในตอนนั้นด้วย แต่เอก็ไม่ได้ดูนะ แต่ก็พอรู้คร่าวๆ ใช่ไหม เอจำผิดป่ะ ถ้าผิดขออภัย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณแอนมากำกับหรอ มันก็ไม่แปลก เอ่อ แล้วก็พอจะน่าเชื่อถือได้กับละครแนวคลาสสิกเรื่องนี้นะคะ วาดฝันวันวิวาห์ แต่ว่า เอ้ย แต่มันไปเทียบกับปัญญาชนก้นครัวไม่ได้ เพราะปัญญาชนก้นครัวมันออกแนวรอมคอมเนาะ มันดูเบาๆดูสบาย แต่เอไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าอย่างเรื่องวาดฝันเนี่ย เขาบอกว่าเป็นโรแมนติกดราม่า เอก็ว่ามันออกแนวใจซ่อนรัก แล้วถ้าคุณแอนนะ ทองประสมมาทำแนวนี้นะ คือแบบ มันจะเหมือนเรื่องแค้นไหมอะ <laughs> เรื่องแค้นของคุณแอนทองประสมอะ เอก็ไม่ได้ดูนะ แต่ก็อ่านคำวิจารณ์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่รู้สินะ แต่หลายคนบอกอยากให้เชียร์ให้คุณแอนมาเล่นเป็นบทแม่พี่หลิงใช่ไหม คุณแอนจะรับเหรอ ถ้ารับนี่คือเหมือนแบบ ยังไงอะเหมือนดาวตัวเองลงมาเหมือนกันนะดาวเลยเหรอเอบทนี้สำคัญนะแต่หลังจากนั้นคุณแอนก็จะได้รับบทแม่แม่นางเอกแล้วนะมันจะได้ขึ้นชื่อว่าคุณแอนได้รับบทแม่นางเอกแล้วนะก็ไม่ขัดนี่เอพี่แอนเขายังไม่ว่าอะไรเลยเออก็ไม่รู้สิแล้วเห็นคุณแอนเคยรับบทแม่นางเอกหรือยังล่ะส่วนมากคุณแอนจะรับบทแม่จริงนะแต่เป็นแม่แบบเป็นนางเอกนะลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเปียกๆแต่นี่ลูกหลิงเลยนะไม่รู้สิเดาใจไม่ถูกเดาใจไม่ถูกคุณแอนจะลงมาเล่นเป็นแม่นางเอกเลยเหรอคือบทอ่ะมันก็ได้แหละมันก็ใช่แหละคุณแอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าถ้าคุณแอนจะลงมาเล่นเป็นแม่นางเอกต่อไปก็เป็นแม่นางเอกแล้วนะก็วัยมันก็ได้ป่ะอ๋อมันอยู่ที่คุณแอนเอยังไงก็ได้นะคะเขาบอกโอ้อยากจะกรี๊ดอยากจะกรี๊ดอีกคนนึงก็บอกอยากจะร้องไห้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือฟังแล้วแบบโอ้ my god นะอีกแล้วอะครับท่านเอ้ย inter fan หลายคนบอกว่าหวังว่าหลิงออมจะได้เล่นกับผู้กำกับคนใหม่ในเรื่องนี้นะอืมก็คือเอาเป็นว่าเขาอาจจะยังไงยังไงคุณคิดว่ายังไงหืมเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าพี่นายกำกับทีมงานทำอะไรไม่ดีนะแต่ว่าเอว่าโดยส่วนใหญ่เขาอยากเห็นอะไรใหม่ๆในตัวหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยคือพี่นายอะตาถึงแล้วกับการที่เลือกหลิงนะคะแล้วให้พี่หลิงเลือกน้องออมอีกทีหนึ่งมาตาถึงแล้วตาถึงแล้วนะแล้วก็เป็นพี่นายนี่แหละที่จับบิดสลับบทกันถูกไหมเออประมาณว่าพี่หลิงปกติใครไม่รู้พี่หลิงก็ต้องเล่นเป็นนางเอกหวานเพราะนึกว่าเป็นสาวหวานไงจากภาพลักษณ์ที่ผ่านมากลายเป็นบิดให้พี่หลิงอะมาเป็นตัวคุณหมอฟารดาใช่ไหมแล้วน้องออมนั่นแหละเป็นน้องเอิญอืมพี่นายก็มีคุณูปการกับหลิงออมมากๆแต่ใดๆเนาะเขาก็แบบอยากเห็นในเวอื่นๆบ้างของหลิงออมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าผู้กำกับแต่ละคนเขาก็มีดีแตกต่างกันไปก็อยากจะเห็นแบบหลิงออมในมุมมองอย่างอื่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะว่าอย่างนั้นมากกว่านะอืมเขาบอกโอ้ดีใจไปกับหลิงออมเลยหลายคนคือตื่นเต้นนะคะหลายคนยังไม่เชื่อว่าเป็นจริงบอกจริงป่ะเนี่ยข่าวโคมป่ะเนี่ยเออนะคะคนนี้บอกไม่รู้สินะแต่ฉันยังคงรู้สึกเสียใจไม่หายแล้วก็ผิดหวังกับซีรีส์เรื่องที่แล้วครั้งนี้ต้องเอาให้ดีนะเพราะมันไม่ได้มีอะไรต้องลงทุนเยอะเลยอะตัวละครหลักๆก็มีแค่สามตัวเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าหน้าผมต้องเอาให้เลิศเด้อนะคะต้องเอาให้เลิศเด้อแล้วก็บทต้องคนเขียนบทแบบว่ามันๆนะคะบทพูดอะไรต่อปากต่อคำอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะดัดหน่อยไม่ให้ซีเรียสเกินไปก็ตอนที่นะคะเถียงกันระหว่างแม่แม่ยายกับลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้บทมันแซ่บๆแล้วก็ขำๆไปด้วยอะไรในทีอ่ะไม่จำเป็นต้องจริงจังตลอดทั้งเรื่องมันจะเครียดไปเพราะชีวิตคนสมัยนี้มันก็เครียดอยู่แล้วนะใช่ไหมอืม เพราะว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นเหล่าชาวด้อมคนรักหลิงออมด้อมม่วง ไปเสนอให้คุณดิวหรือเปล่าคะ เห็นดีใจกันใหญ่เลยอะใช่ไหมใครรู้บ้างมาเล่าได้นะ อืม นะ เขาบอกโอ้โอ้โอ้ทุกคนรอก่อนนะรอก่อนนะ นะ เพราะว่าทางช่องยังไม่ได้ถ่ายทำเลย เออ รอหน่อยนะ เออ บอกใครก็ได้ไปอ่านนิยายแล้วมาบอกทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เออ ใครฟังอยู่ก็ไปดูคลิป เอ ได้ค่ะ <chuckles> ทำให้แล้วนะคะทำให้แล้ว บอกหวังว่ามันจะดีกว่าเรื่อง Only You นะขอร้อง ก็บอกว่าอยากให้ไปเรียน acting class แล้วก็มีโค้ชมาคอยสอนนะมันจำเป็นสำหรับหลิงออมนะ หาว่าหลิงออมเล่นไม่ดีเหรอไม่ใช่หรอกอย่าไปมองแง่นั้นก็คือให้มีการแบบว่า ไปอีกเวลหนึ่งอะคือหลิงออมก็ถึงเวลาต้องไปอีกเวลหนึ่งแล้วอะเออใช่ไหม อืม อีกแล้วล่ะจริงหรอบอกว่าขอให้เปลี่ยนทีมทั้งหมดเลยนะ หวังว่ามันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีนะอืม อ๋อหรือว่าที่อยากให้เปลี่ยนทั้งทีมเพราะว่าเกรงว่าแบบ ฉาก ฉากเข้าพระเข้านางมันจะน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะว่าพี่นายก็มี limit อยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ หรือเปล่าก็เลยเนี่ย พุ่งเป้ามาที่เปลี่ยนผู้กำกับเปลี่ยนผู้กำกับเป็นเพราะว่าบท love scene น่ะคุณกลัวว่าพี่นายจะทำได้แค่ limit ระดับหนึ่งแล้วคุณคาดหวังว่าจะเจอกับผู้กำกับที่มันได้มากกว่านั้นอะไรอย่างนี้หรือป่ะเอชัยจะจับจุดถูกแล้วหรือเปล่าคุณคิดว่าป่ะ เนาะ เพราะว่าส่วนมากเท่าที่เอดูชื่อมาจากแฟนทางตะวันตกแล้วแฟนทางตะวันตกเคยมี เรื่องราวประมาณนี้อยู่อะประมาณว่าโอ๊ยเพียงเธอ love scene แบบ หาว่าพี่หลิงจูบไม่เป็นบ้างละนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้คือได้ไม่ถึงใจเขาในบทเข้าพระเข้านางหรือเปล่านี่ถึงได้เชียร์ให้แบบเปลี่ยนทีมผู้กำกับให้หมดอย่าคาดหวังไปเยอะนะคะยังไงยังไง LingOrm ก็ยัง under อยู่ช่องสามช่องสามเขาก็มี limit นะคะในบท love scene เขาอยู่เหมือนกันเออไม่ใช่ว่าเปลี่ยนผู้กำกับแล้วจะไอ้นี่มันอาจจะเป็นนโยบายของทางช่องก็ได้นะ โอ๊ย อันนี้เขียนเนาะบอกว่าแล้วผู้กำกับก็ไม่ควรอยู่ในบริเวณที่ใกล้ๆ LingOrm นะ เดี๋ยวก็คือกลัวได้เป็นพี่นายอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หลายคนบอก ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวก็ต้องทนค่ะเพราะเขายังไม่ถ่ายค่ะ เออเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการถ่ายทำ นะคะใดๆก็นั่นแหละเออเสื้อผ้าหน้าผมหาสปอนเซอร์เข้าได้อยู่แล้วล่ะ LingOrm หาง่ายแล้วก็เป็นการโปรโมทเสื้อผ้าอะไรเขาด้วย นะคะก็ไม่รู้สิหลายคนตื่นเต้นนะเอก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนปีหน้าโน่นแหมพูดซะยาวนานนี่อีกเดือนกว่าๆก็ปีหน้าแล้วนะ เออนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวมารอดูกันละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงหรือว่ามีเรื่องอะไรจะมาเล่าเพิ่มเติมเล่าได้เลยด้านล่างนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ